ปีใหม่เริ่มแล้วผู้ชม นี่คือทำงานวันแรกครับ หลังจากที่เราเฉลิมฉลอง ข้ามปีกันมา เริ่มเข้าสู่การทำงานแบบจริงจังแล้วฮะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทีมทวดินนะฮะ พามาดูอีกหนึ่งธุรกิจ เป็นธุรกิจดินครับ ขนขุดย้าย ใช้เป็นรถขุดโกเบโก้ รถใหม่กิ๊บเลยนะ ในทีมของ ต้นไทยเจริญ บริหารงานโดย เสี่ยต้นแล้วก็ป๋าไทยครับ จัดรถกันมาสำนักนี้เนี่ยก็ชอบของใหม่ฮะ โกเบทั้งใจเลย แต่ละคนเขามีเป้าหมายนะฮะในปีที่แล้ว ผลผลิต เป็นตัวชี้วัดครับส่วนปีนี้เขาบอกว่า ต้องให้ดีกว่าปีที่แล้ว คันนี้หล่อแบบเรียบๆมาดูเจ้าคันนี้ครับผู้ชม สำนักนี้ ชอบฮะอะไรที่มันใหญ่ๆบานๆเนี่ย บังฝุ่นนะ นี่ฟังเสียงก่อนใสๆไม่ต้องเร่งเครื่อง มาเรื่อยครับรถวันนี้ วิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ย งานชาวบ้านนะฮะ ถ้าดินแบบนี้นี่ ชาวบ้านสู้ยิบตาเลยฮะ ดินทราย เหมาะอย่างยิ่งกับการปรับที่ถมที่ใหม่ เพราะว่าดินมันจะแน่นขึ้น ทุกกระบวนการฮะ นี่ควบคุมโดยป๋าไทย เรียบร้อยครับคลิปนี้ เจอคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย